สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐกิตติ์ จันทรพัฒน์นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอระบบจัดการฐานข้อมูลร้านกีตาร์นะครับ ชื่อร้านของผมก็คือ Guitar Shop นะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ
และนี่ก็คือหน้า อี อาร์ diagram ของผมนะครับ ในส่วนหลักๆก็จะมี Product Order Stock Payment Customer Employee แล้วก็ในส่วนของ Login ของพนักงานนะครับ ในส่วนของ Product ก็จะเก็บข้อมูลของ Product ของสินค้าของเรานะครับ Order ก็จะเป็นในส่วนของการจัดเก็บ Order ของสินค้าในแต่ละครั้งนะครับ Payment ก็คือเป็นการจัดเก็บยอดเงิน เอาไปทำในส่วนของรายงานยอดขายนะครับ Customer ก็คือเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ Employee ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของพนักงานนะครับ ต่อไปนะครับมาดู พี เอช พี MyAdmin ของผมนะครับ อันนี้เป็นตารางทั้งหมดที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตารางของหมวดหมู่นะครับ เป็นการแยกหมวดหมู่ของสินค้าของผมนะครับ อันนี้เป็นตารางของลูกค้านะครับ เป็นการจัดการข้อมูลของลูกค้า หน้านี้ก็เป็นการจัดการข้อมูลของพนักงานนะครับ ส่วนนี้จะเป็นล็อกอิน นี่เป็นออเดอร์ที่ผมเคยลองสั่งดูนะครับ เคยลองใช้งานดูนะครับ อันนี้เป็นการชำระเงินนะครับ นี่นะครับ ผมลองใช้งานดูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Product นะครับ ที่ผมได้เพิ่มสินค้าเข้าไปแล้วนะครับ นี่ผมได้เพิ่มสินค้าไปบางส่วนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น role ของพนักงานนะครับ นี่ก็คือหน้าเว็บของผมนะครับ ผมทำเป็นระบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ จะใช้งานได้แค่พนักงานภายในร้านนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ว่าผมทำไว้ในฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากดเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ อ่า เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็คือหน้าสินค้ารวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเภทแยกประเภทนะครับ แต่ละประเภทนี่นะครับ อันนี้การค้นหานะครับ นี่เราจะมาค้นหาดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนตะกร้าสินค้านะครับ นี่ชำระเงินล้างตะกร้านะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาลองดูการชำระเงินนะครับ นี่กดผมกดเพิ่มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือเนี่ยผมเพิ่มไปสามชิ้นนะครับ กดชำระเงินเลยนะครับ นี่มันก็จะเด้งมาหน้าการชำระเงินนะครับ อันนี้เป็นรหัสสมาชิกนะครับ ถ้ามีรหัสสมาชิกก็เราก็ใส่เลขรหัสสมาชิกได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เลขนี้ไปนะครับ อันนี้เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ จะมีแบบเงินสดและ คิว อาร์ Code นะครับ ผมขอเลือกเป็นเงินสดแล้วกันละครับ กดยืนยันการชำระเงินได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาในหน้าใบเสร็จก็คือชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นเลขที่ใบเสร็จก็คือนี้นะครับ นี่อันนี้ลูกค้าชื่อลูกค้าครับ อันนี้วันที่และเวลานะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าจะกดพิมพ์ก็กดพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือพิมพ์ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือผมจะอธิบายตรงนี้นะครับก็คือ ถ้าสินค้าเหลือน้อยกว่าห้าชิ้นนะครับ มันจะขึ้นว่าสินค้าเหลือน้อยนะครับแต่ถ้าสินค้าเกินห้าชิ้นขึ้นไปก็มันจะขึ้นว่าพร้อมจำหน่ายนะครับ แต่ถ้าสินค้าเหลือศูนย์ชิ้นนะครับก็เหมือนชิ้นนี้นะครับก็คือเหลือศูนย์ชิ้นเลยนะครับมันจะขึ้นว่าสินค้าหมด มันจะเพิ่มตะกร้าไม่ได้นะครับนี่ครับเห็นไหมเพิ่มไม่ได้นะครับนี่อันนี้เพิ่มได้นะครับนี่อันนี้เพิ่มไม่ได้ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการจัดการสต็อกนะครับและการอัปเดตสต็อกนะครับอยู่ในหน้านี้นะครับก็คือหน้าจัดการสต็อก ก็จะมีรูปภาพรหัสสินค้าแบรนด์แล้วก็รุ่นหมวดหมู่ราคาจำนวนคงเหลือการจัดการการแก้ไขการลบนะครับ ในตรงนี้ก็จะมีการค้นหาสามารถค้นหาได้ด้วยนะครับจะค้นหาชื่อแบรนด์หรือชื่อรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนยามาฮ่าให้ดูนะครับ นี่เขียนแค่นี้ก็มันจะขึ้นชื่อแบรนด์มาเลยครับแบรนด์ที่เราค้นหา เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มสินค้าให้ดูนะครับ ตอนนี้สินค้าเราอยู่แค่นี้นะครับก็คือเจ็ดสิบหกนะครับมาดูในฐานข้อมูลนะครับ นี่นะครับ ตรงกันนะครับ ผมจะลองเพิ่มให้ดูนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับในส่วนของหน้านี้มันจะมีการเพิ่มสินค้าใหม่และก็อัปเดตสต็อกนะครับผมจะเพิ่มสินค้าก่อนนะครับ ใส่ชื่อแบรนด์นะครับ ชื่อรุ่น แล้วก็รหัสหมวดหมู่ก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับแยกตามหมวดหมู่ในตามในฐานข้อมูลของผมนะครับ ผมจะใส่เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับอันนี้ใส่ราคานะครับ สี่พัน บาทจำนวนสินค้าผมใส่ไปสิบก่อนนะครับแล้วก็เลือกไฟล์รูปภาพนะครับ เลือกรูปที่เราถ่ายไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วกดเพิ่มสินค้าได้เลยนะครับนี่ก็คือเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ นี่เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ มาดูในฐานข้อมูลนะครับ นี่นะครับก็จะมาแล้วนะครับ ต่อไปมาดูในในหน้าหลักของเรานะครับนี่นะครับสินค้าที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาลองการแก้ไขข้อมูลให้ดูนะครับกดแก้ไขได้เลยนะครับ ผมจะแก้ไขชื่อแบรนด์นะครับ นี่ครับ กดเซฟนะครับ นี่ มาจะแก้แก้ไขเราแล้วนะครับดูในหน้าหลักกันนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ต่อไปเป็นการลบนะครับ ผมกดลบได้เลยนะครับ นี่ลบ มันก็จะลบออกแล้วนะครับ นี่ก็จะหายไปแล้วนะครับที่ที่เราเพิ่มกันเมื่อกี้นะครับดูในฐานข้อมูลนะครับ นี่หายไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองอัปเดตสต็อกให้ดูกันนะครับ การอัปเดตสต็อกนะครับ ก็คือเราต้องเอารหัสสินค้าไปอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปเดตสินค้าของชิ้นนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ หนึ่งศูนย์สาม ตอนนี้มี แปด ชิ้นนะครับ ไปดูในฐานข้อมูลนะครับ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ มี แปด ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัปเดตกันให้ดูนะครับ อัปเดตก็คือมาตรงในช่องอัปเดตสต็อกนะครับ เราก็เขียนเข้าไปได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์สาม เพิ่มจำนวนนะครับ เพิ่มเป็น สิบ นะครับ อัปเดตสต็อกนะครับ อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ กลับไปดูนะครับ นี่นะครับ เป็น สิบแปด ชิ้นแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น สิบแปด ชิ้น แล้วมาดูในหน้าหลักนะครับ ก็จะขึ้นว่า สิบแปด ชิ้นนะครับ นี่นะครับ คงเหลือ ต่อไปนะครับ ไปดูในส่วนของการจัดการข้อมูลของพนักงานกันนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็จะมีการค้นหา เราสามารถค้นหาพนักงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มพนักงาน ปุ่มแก้ไข ปุ่มลบ เดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่มกันก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะมี ห้า คนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับในฐานข้อมูล นี่นะครับ มี ห้า คนนะครับ รหัสพนักงาน ยี่สิบสอง นะครับ แต่ผมจะลองเพิ่มให้ดูนะครับ ใส่เลือกคำนำหน้าเลยนะครับ เป็นนางสาว นี่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็วันที่เริ่มงานนะครับ บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วนะครับ มาดูในฐานข้อมูลเรากันนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็การแก้ไขนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มแก้ไขเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับ เราจะแก้ไขเป็นนาย บันทึกข้อมูลนะครับ นี่มันก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการลบนะครับ ก็สามารถลบได้เลยนะครับ กดปุ่มลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ ต่อไปมาดูในฐานข้อมูลนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันลบไปแล้วนะครับ หายไปแล้วที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของการจัดการข้อมูลของลูกค้านะครับ นั่นนี้ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในฐานข้อมูลของผมก่อนนะครับ มีสี่คนนะครับ มีสี่คนเท่ากันเลยนะครับ ตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มลูกค้าใหม่ให้ดูนะครับ ใส่ชื่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับ สมาชิก ที่อยู่นะครับ ลองใส่ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะครับ มาดูในฐานข้อมูลเราแล้วนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการแก้ไขนะครับ กดปุ่มแก้ไขได้เลยนะครับ นี่เราสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปเป็นการลบ เราก็กดปุ่มลบตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ข้อมูลที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้ก็มันก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็คือเรากดลบไปนะครับ มาดูในฐานข้อมูลนะครับ หายไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน้ารายงานนะครับ หน้ารายงานของเราก็จะมีในส่วนของยอดขายทั้งหมดจำนวนออเดอร์ทั้งหมด จำนวนสินค้าที่ขายได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ ยอดขายรวมทั้งหมดนะครับ จำนวนที่ขายได้ทั้งหมด อันนี้เป็นสินค้าที่ขายได้น้อยที่สุดก็จะมีจะเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ อันนี้จะเป็นยอดรวมจำนวนที่ขายได้นะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราขายไปนะครับ ว่าขายไปจะกี่ชิ้น ราคายอดรวมขายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกวันกันดูนะครับ ผมจะเอาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับ จนถึงวันที่แปดของเดือนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สินยอดขายทั้งหมดก็จะลดลงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มันก็จะเปลี่ยนตามที่เรา กำหนดวันตรงนี้ได้เลยนะครับ เราลองเปลี่ยนดูนะครับ วันที่หนึ่งมีนานะครับ สามสิบเอ็ดมีนา นี่นะครับ ยอดรวมของเดือนมีนานะครับ ก็จะขายได้เท่านี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ว่าสินค้ามันลดจำนวนได้จริงๆนะครับ นี่กดเข้ามาที่สต็อกนะครับ นี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับ มันมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้าชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดสั่งดูนะครับ นี่สินค้าชิ้นนี้นะครับ ผมกดสั่งไปเลยนะครับ เก้าชิ้นนะครับ นี่นะครับ นะครับ สั่งเสร็จแล้วนะครับ กลับไปดูนะครับว่ามันลดจริงๆไหมนะครับ นี่นะครับ มันลดนะครับ ก็จากหนึ่งร้อยสิบเก้าตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสิบ สิบชิ้นแล้วนะครับ ก็อันนี้กดออกจากระบบครับ นี่ก็คือหน้าโค้ดของผมนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมฐานข้อมูลของผมนะครับ อันนี้เป็นชื่อฐานข้อมูลนะครับ เป็นชื่อ Guitar Shop นะครับ ภาษาที่ผมใช้เขียนในคือก็คือนะครับ เป็นภาษา พี เอช พี เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ JavaScript แล้วก็ ซี เอส เอส ในการตกแต่งนะครับ มาดูหน้าแรกครับ ก็คือหน้า Index ก็คือเป็นหน้าแรกของสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเป็นหน้า Login นะครับ เป็นการดึงข้อมูลมาจากพนักงานตารางพนักงานนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ในฐานข้อมูล แล้วก็หน้า Logout นะครับ ต่อไปมาดูหน้าลูกค้านะครับ เป็นข้อมูลของลูกค้านี่นะครับ เป็นการดึงเข้ามา อันนี้เป็นหน้า เพิ่มลูกค้านะครับ เพิ่มข้อมูลของลูกค้า อันนี้ก็คือหน้า edit นะครับ ก็คือเป็นหน้าแก้ไขข้อมูลของลูกค้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการลบข้อมูลนะครับ ลบข้อมูลออกจากฐานข้อมูลนะครับ ต่อไปมาดู ของพนักงานนะครับ นี่ก็คือเป็นการดึงข้อมูลพนักงานเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นการลบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการ add ข้อมูลเข้ามานะครับ อันนี้เป็นไฟล์รูปภาพทั้งหมดที่เราได้ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการคิดเงินทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นการหน้า คิดเงินหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นหน้า Product นะครับ เนี่ยครับก็คือดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลของเราเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น หน้าแก้ไขข้อมูล ของ Product นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นหน้า Report ก็คือหน้ารายงานทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน้าสต็อกสินค้านะครับ เป็นการ เพิ่มสินค้าหรือว่าอัปเดตสต็อกนะครับ อัปเดตสินค้าข้างในนะครับ